เช็คก่อนนวด สิบสอง อาการอันตรายห้ามไปนวดเด็ดขาด นั่งทำงานหลังขดหลังแข็งมาทั้งวันถ้าได้คนมือนิ่มๆมาบีบบีบนวดนวดแถวคอไหล่หลัง หรือแม้กระทั่งแขนขาและเท้าที่แบกรับภาระกันหนักหน่วงมานานบ้างก็คงจะดี เพราะแบบนี้หลายคนที่ติดนวดกันมากๆ เพราะนวดแล้วสบายผ่อนคลายจนแทบไม่อยากลุกจากที่นอน แต่ก่อนที่จะพุ่งตัวไปที่ร้านนวด เราควรทราบก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะกับการนวด โดยเฉพาะนวดแผนไทย หรือนวดแผนโบราณหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอาจเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว ห้ามนวดเมื่อคุณ หนึ่งจุด มีไข้สูงเกิน สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส สองจุด เป็นโรคติดเชื้อเฉียบพลัน สามจุด มีอาการอักเสบจากการติดเชื้อ สี่จุด มีบางส่วนของร่างกายที่กระดูกหัก เปราะร้าว เคลื่อน ห้าจุด เป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวานที่ยังควบคุมอาการให้อยู่ในระยะปกติไม่ได้ หกจุด เป็นโรคผิวหนัง เจ็ดจุด มีบาดแผลเปิดเรื้อรัง แปดจุด เป็นโรคติดต่อที่แพร่เชื้อสู่ผู้อื่นได้ เก้าจุด เป็นโรคมะเร็ง สิบจุด เข้ารับการผ่าตัดแล้วแผลยังไม่หายสนิท สิบเอ็ดจุด มีอาการหลอดเลือดดำอักเสบ สิบสองจุด กระดูกพรุนอย่างรุนแรง มาสซาลบสอง อีสท็อกนอกจากนี้หากไปใช้สถานบริการที่ไม่ได้มาตรฐานอาจเจอบุคลากร หรือคนที่นวดให้ที่ไม่มีความรู้ที่ดีมากพอนวดบริเวณที่ไม่ควรนวด อาจสร้างอาการบาดเจ็บหรืออันตรายถึงชีวิตต่อเราได้ บริเวณที่ไม่ควรนวด คือตามแนวกระดูกและหลอดเลือด เช่นแนวกระดูกต้นคอ สันหลัง ซี่โครง ข้างคอ ใต้หู หลังหู ต่อมน้ำเหลืองใต้คาง จุดศูนย์รวมเส้นประสาทต่างๆ เช่นข้อพับแขนข้อมือ และข้อพับขา หากใครรู้ตัวว่าเพิ่งเข้ารับการผ่าตัด เพิ่งประสบอุบัติเหตุจนกระดูกหัก หรือแตก เป็นหญิงมีครรภ์ เป็นผู้สูงอายุและเคยผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมาก่อนต้องเพิ่มความระมัดระวัง หรือเลี่ยงการนวดบริเวณที่มีความเสี่ยงด้วยนอกจากนี้การเลือกสถานบริการที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและอยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงสาธารณสุขก็จะช่วยลดความเสี่ยงอันตรายจากการนวดได้อีกทางหนึ่งค่ะมาสซาจ ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ศูนย์ ขอขอบคุณ ข้อมูล โคลอน กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ภาพโคลอนอีสท็อก